สวัสดีครับพบกับผมพงษ์ธรและนี่คือ Phongthorn TV ในวาระแห่งการเฉลิมฉลองนะครับส่งท้ายปีเก่า สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กำลังผ่านพ้นไป ผมจะไม่เอา paper ยากๆ มาโยนใส่ท่านนะครับ แต่จะขอเป็นเล่ามุมมองสั้นๆ การลงทุนในปีหน้า มีอะไรน่าสนใจมีอะไรต้องระวังบ้างในมุมมองของ Phongthorn TV นะครับถ้าท่านเป็นคนที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่ในช่วงวันหยุดปีใหม่ตำแหน่งแฟนพันธุ์แท้การลงทุนผมขอยกให้ครับ ก็สำหรับคลิปสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่มีสไลด์ ไม่มี Presentation นะครับ ไม่ได้มีตัวเลขเยอะๆ เหมือนที่เคยทำ แต่ว่าก็จะมีหน้าของพงธรนะครับ แล้วก็ต้นไม้สีเขียวข้างหลังนะครับ เล่าให้เพื่อนฟังนะครับ หลังจากที่เรารู้จักกันมาประมาณปีหนึ่งเนาะ เราฟังมุมมองบลจ.ชั้นนำระดับโลก Investment Firm ต่างๆเนี่ยที่จะมาเล่าว่า เอ้ย outlook เป็นยังไง การลงทุนในกลุ่มต่างๆ น่าสนใจยังไงนะครับ รวมถึงไปเจาะไปที่ thematic เนาะ กลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆ ว่ามันมี detail มีการแข่งขันกันยังไงบ้างนะครับ เหล่านี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นข้อมูลให้ท่านสามารถนำไปตกตะกอนเป็นมุมมองการลงทุน เป็นพอร์ตการลงทุนนะครับที่เหมาะสมกับความเสี่ยง และก็ผลตอบแทนที่แต่ละท่านตั้งเอาไว้ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกเสมอครับว่าพอร์ตการลงทุนเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าพอร์ตนี้ดีที่สุด พอร์ตนั้นดีที่สุด เรามีพอร์ตที่ไม่ดีหรือเปล่านะครับ เพราะแต่ละคนก็มีเป้าหมายต่างกัน รับความเสี่ยงได้ต่างกันนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากถึงขนาดว่าโอ้ยทำไม่ได้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะติดตามข้อมูล แล้วก็จัดพอร์ตไปด้วยกันได้นะครับ หลังจากที่เราฟังไปหลายบลจ.แล้วก็มาลองฟังมุมมองของช่อง Phongthorn TV กันบ้างนะครับว่าในมุมมองปีหน้ามีอะไรน่าสนใจมีอะไรต้องระวังบ้างสั้นๆนะครับ ก็ไม่มีสคริปต์ take เดียวผ่านนะครับปีหน้าเนี่ยเเรื่องที่ครึ่งปีแรกน่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะครับภาพรวมเศรษฐกิจที่ดูแนวโน้มจะชะลอลงนิดหนึ่งนะครับเมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบ นะแล้วก็ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับถ้าเราย้อนกลับไปเนะสองพันยี่สิบ เป็นปีที่โควิด สิบเก้า กำลังเกิดขึ้นแบบระบาดหนักเลย ตอนนั้นก็มีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นมากมายนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วผลออกมาก็กลายเป็นว่ามนุษยชาติโดยเฉพาะนักลงทุนเนาะสามารถที่จะรับมือกับข่าวร้ายนั้นได้ค่อนข้างดีทำให้เกิดภาวะช่วงที่เป็นวิกฤต แล้วก็ฟื้นตัวแบบ early expansion ที่แบบสั้นที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่เป็นเรียกได้ว่า mid cycle แล้วหรือบางคนอาจจะมองเป็นปลาย cycle แล้วด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันเร็วเกินไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นปีหน้าในช่วงครึ่งปีแรก หก เดือนแรกเนี่ยจะเป็นตัวเลขที่เศรษฐกิจที่อาจจะไม่ค่อยได้ดูดีนะคือเติบโต แต่ว่าเติบโตไม่เท่า สอง ปีที่ผ่านมานะครับ อาจจะส่งผลต่อ sentiment ต่อมุมมองการลงทุนในตลาดหุ้นได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีเนี่ยหุ้นก็จะมองไปข้างหน้าก่อนประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะบางที สอง ปีนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรเกิดขึ้นแล้วตอนนี้มันก็สะท้อนไปแล้วเรียบร้อยเราต้องมองไปข้างหน้านะครับเงินเฟ้อกลางปีนะครับหลายเจ้าทายตรงกันว่าเงินเฟ้อจะชะลอตัวลงในช่วงกลางปี ถ้าช้ากว่านั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับการลงทุนในหุ้นนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ต้นทุนการผลิตการบริการมันสูงขึ้นกำไรมาจิ้นบริษัทก็จะลดลงนะครับแต่ถ้าชะลอลงเร็วกว่านั้นนะครับคือตอนนี้มันอยู่ หกจุด แปด ถ้ามันจะลงมาเนี่ยก็ถ้าลงมาเร็วกว่ากลางปีก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ Valuation หุ้นดอกเบี้ยมาตรการเฟดก็ไม่ได้ถูกกดดันให้ต้องรีบขึ้นดอกเบี้ยมากมายนักนะครับเพราะฉะนั้นโลกก็ควรจะอยู่ในลักษณะที่แบบว่าถ้าเงินเฟ้อชะลอลงในช่วงกลางปีได้หรือค่อยๆ landing ลงได้เนี่ยก็น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับการลงทุนในหุ้นนะครับดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับเช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นอีกความเสี่ยงหนึ่งที่อาจจะเกิดการผันผวนขึ้นได้ในตลาดการลงทุนนะครับตอนนี้เราก็มองกันอยู่ที่ประมาณสองครั้งนะครับขึ้นดอกเบี้ยสองครั้งในปีสองพันยี่สิบสองนะครับก็คือกลางปีครั้งหนึ่งและอาจจะประมาณปลายปลายปีไตรมาสสี่อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือสิ่งที่ตลาดกำลังซึมซับอยู่ถ้ามากกว่านี้อาจจะทำให้นักลงทุนเกิดความตระหนกกันได้นะครับดอกเบี้ยมันขึ้นเร็วภาคเศรษฐกิจอาจจะปรับตัวตามไม่ทันอย่างนี้เป็นต้นก็ได้นะครับแต่ถ้าขึ้นช้ากว่านี้น่าจะเป็นข่าวดีนะครับขึ้นช้าๆแต่ไม่ช้าจนเกินไปคือประมาณสองครั้งในปีสองพันยี่สิบสองน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนสบายใจได้ว่าเฟดดำเนินการตามแผนนะครับอีกความเสี่ยงหนึ่งนะครับที่พอจะเห็นอยู่ในตลาดได้ก็คือเรื่องของ China จะ hard landing หรือเปล่านะครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าการฟื้นตัวครั้งนี้เนี่ยจีนเขาออกจากโควิดมาก่อนเขาเข้าสู่ช่วง early ช่วง mid ก่อนนะครับตอนนี้เศรษฐกิจอยู่ในช่วงแผ่วๆนะครับเริ่มแตะเบรกเริ่มลดมาตรการผ่อนคลายนะครับก็จะมองคล้ายๆว่าเขาอยู่ในช่วง late expansion แล้วนะครับทีนี้เขาต้องเข้าสู่ภาวะที่อาจจะต้องมีการปรับตัวมีการ transform นะครับเพื่อหา growth S curve ใหม่นะครับอย่างที่เราทราบกันดีว่ามีการทำ transformation ในหลายๆกลุ่มหรือ regulation ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องมาดูกันอย่างค่อนข้างใกล้ชิดนะครับว่าการ transform ครั้งนี้จะทำให้ landing ของจีนครั้งนี้สามารถที่จะ soft กว่าที่ตลาดคาดได้หรือเปล่าและสามารถที่จะไปสู่การขยายตัวครั้งใหม่นะครับข่าวดีเล็กๆที่สนับสนุนหุ้นจีนอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องที่ว่าจะมีการประชุมใหญ่นะของพรรคคอมมิวนิสต์ประมาณเดือนสิบนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเป็นผู้นำของจีนก็ไม่ควรอยากจะให้เกิดข่าวที่ไม่ดีโดยเฉพาะตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับอุตส่าห์ทำดีมาหลายปีแล้วเนาะอุตส่าห์บริหารจัดการโควิดได้ดีแล้วเนี่ยก็ต้องทำให้สิบเดือนนี้มันค่อนข้างที่จะ smooth แล้วก็ไปในทางที่ขึ้นมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับคนที่มีหุ้นจีนกองทุนจีนอยู่นะครับลองพิจารณาดูว่าการลงทุนเนี่ยมันเสี่ยงกับเราไปไหมสัดส่วนการลงทุนเหมาะสมหรือเปล่านะครับแล้วก็ลงทุนในระยะยาวสำหรับประเทศมหาอำนาจอันนี้นะครับก็ติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับได้ผ่านช่อง Phongthorn TV เหมือนกันนะครับสุดท้ายคือเรื่องของ valuation ที่ค่อนข้างตึงนะครับในมุมมองของ paper หลายๆที่นะครับคือมองว่า valuation ตอนนี้ของหุ้นค่อนข้างที่จะล้ำหน้าภาวะเศรษฐกิจจริงภาวะกำไรจริงมากไปหน่อยเราได้ยินกันตอนต้นปีนะว่าเฮ้ยตอนนี้ พี อี ของหุ้นนะครับตั้งช่วงโควิดเนี่ยไม่ค่อยลงเลยนะครับคือแพงอย่างต่อเนื่องพอ อี พี เอส มันหายไปกำไรของบริษัทจดทะเบียนหายไปเนี่ยทำให้ พี อี ยิ่งแพงนะครับไป สามสิบสี่ สามสิบแปด เท่าในบางเจ้านะครับสำหรับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แต่ปัจจุบันเนี้ยกำไรมันฟื้นกลับมาแล้วนะครับในช่วงไตรมาสสามไตรมาสสี่ของ ส สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นตัว พี อี ตรงนี้กลับมาอยู่ในระดับที่ไม่ได้แบบแพงสุดติ่งเหมือนสมัยไตรมาสสองนะครับตอนนี้กลับมาอยู่แถวๆ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม นะครับซึ่งก็ถือว่าสอดคล้องกับ long term แต่ไม่ได้อยู่ในระดับที่ถูกนะครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามีหุ้น Tech Sector เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วมันทำให้ พี อี ตลาดมันโดนฉุดขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นประเด็นหนึ่งที่ต้องคำนึงไว้ในใจนะครับว่าถ้าเราจะเริ่มลงทุนตอนนี้เราจะเริ่มปรับพอร์ตตอนนี้เนี่ยหุ้นในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วอาจจะอยู่ในโซน valuation ที่ค่อนข้างแพงไปนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าจะให้แบ่งธีมการลงทุนเป็นที่น่าสนใจในช่วงปีข้างหน้าเนาะเป็นระยะสั้นกับระยะกลางถึงยาวนะครับเป็นสองกลุ่มเนาะถ้าระยะสั้นเนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องของ valuation เป็นหลักนะครับว่าอะไรลงมาเยอะๆเนี่ยเราก็น่าจะซื้อเก็บไว้ในขณะที่มันมีพื้นฐานมีแนวโน้มการจะฟื้นตัวได้หรือเติบโตได้ในระยะยาวนะครับก็ต้องให้จีนแน่นอนนะครับแล้วก็เรื่องกลุ่มที่เป็นเทคโนโลยีนะครับสำหรับท่านที่รับความเสี่ยงได้อาจจะผสมสองอย่างรวมกันก็ได้นะเป็น China Tech ก็ลงมาเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าเรื่องราว story ในช่วงหกเดือนแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากนะครับอาจจะไม่ได้มี Story of Growth อะไรเยอะมากการลงทุนก็ต้องเน้นที่ valuation เป็นหลักถ้าเอาระยะสั้นนะครับแต่ระยะกลางถึงยาวเนี่ยก็ยังมีธีมที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Infrastructure เนาะที่หลายเจ้ารวมถึง Baillie Gifford เนี่ยให้ไว้เป็นธีมที่เด่นอันดับต้นๆนะครับว่าจะสามารถมีเม็ดเงินออกมาทำให้เกิดการลงทุนที่น่าสนใจแล้วก็มีโอกาสเติบโตสร้าง Market Cap ใหม่ๆได้นะครับระยะยาวอีกอันนึงก็เป็นเรื่องของกลุ่ม Green เนาะกลุ่มที่เป็นเรื่องรักโลกนะครับกลุ่ม อี เอส จี เหล่านี้นะครับถึงแม้ว่าส่วนตัวผมเองอาจจะคิดว่ามันไม่ได้มาเร็วนะฮะก็ก็ก็เป็นธีมหนึ่งที่น่าจะมีเม็ดเงินเข้าไปตรงนี้พอสมควรนะครับมุมมองก็น่าจะประมาณ ห้าถึงสิบ ปีนะครับอาจจะไม่ได้เร็วมากอีกธีมหนึ่งที่เป็นระยะที่ต้องซึมๆเลยแน่นอนก็คือเรื่องของ deglobalization นะครับเดิมทีเราอยู่ในยุคของเอ่อช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเป็นเรื่องของความร่วมมือกันระหว่างประเทศระหว่างภูมิภาคเพื่อสร้าง supply chain ขนาดใหญ่นะครับใครถนัดอะไรใครทำอะไรได้ถูกก็ทำสิ่งนั้นนะครับแต่ปัจจุบันนี้เรากำลังเข้าสู่ในยุคของ deglobalization นะครับคือต่างคนต่างแยกสายพานออกจากกันนะครับทำของตัวเองนะครับเพื่อเอ่อ consume เพื่อที่จะผลิตเพื่อสร้างกำไรภายในประเทศของตัวเองนะครับชัดเจนก็คือจีนกับสหรัฐนะครับอันนี้ก็เป็นเทรนด์ระยะยาวที่ต้องเริ่มมองให้ออกนะครับว่าการลงทุนจะเกิดอะไรขึ้นจะมีตรงไหนเติบโตมีตรงไหนเอ่อหายหดหายไปบ้างนะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือหุ้นเทคโนโลยีนะครับถึงแม้ว่าจะลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าส่วนตัวเองเนี่ยก็มีมุมมองว่าถ้าเกิดจะมี growth เกิดขึ้นในรอบหน้าหลังจากที่เศรษฐกิจเริ่มชะลอกลุ่ม value เริ่มอิ่มตัวแล้วเนี่ยการที่ growth จะกลับมาค่อยๆทำให้เศรษฐกิจมันหา S curve ใหม่ได้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ควรจะมีไว้ในพอร์ตนะครับอาจจะไม่ได้มาในปีหน้าอาจจะไม่ได้มาในสองปีหน้านะครับแต่เราไม่มีทางรู้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเป็นพอร์ตที่รับความเสี่ยงได้นะครับการมีหุ้นกลุ่มนี้ไว้ก็น่าจะสร้างผลตอบแทนให้เราได้ในระยะยาวนะครับถ้าท่านมอง index ถ้าท่านมองดัชนีกลับไปนะครับก็จะพบว่าหลายๆจุดเราอาจจะมีโอกาสการลงทุนที่ดีได้ซื้อแล้วถือในระยะยาวบนแนวโน้มการเติบโตที่เรามองไว้ห้าปีถึงสิบปีอย่างนี้เป็นต้นนะครับบางทีการลงทุนไปแล้วเนี่ยเราเลือกถูกต้องแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ยากนะครับแต่การถือสิ่งนั้นให้ยาวนานพอนะครับเป็นเรื่องที่ยากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเอาใจช่วยทุกคนนะครับในมุมมองส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยการลงทุนในปีหน้าพอร์ตน่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ สำหรับนักลงทุนที่แบบรับความเสี่ยงได้เยอะหน่อยเนาะเอาเป็นว่าประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ นะครับอายุเนาะประมาณนี้พอร์ตการลงทุนส่วนตัวนะถ้ามีเงินร้อยบาทผมขออาจจะลงทุนหุ้นสักประมาณ เจ็ดสิบ บาทนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตแบ่งเป็นอะไรบ้างแบ่งเป็น Index เนาะ Global Index Passive อย่างที่เล่ามาตลอดว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยถ่วงพอร์ตไม่ให้ผันผวนมากจนเกินไปได้ในขณะเดียวกันถ้าเราทายกลุ่มไหนผิดเนาะไปลง thematic ตรงไหนผิดไปลงกลุ่ม Emerging Developed Market เกิดเราลงผิดไปเนี่ยตัวที่เป็น Global Passive Equity ตัวนี้ก็จะคอยเป็นตัว support เราได้ให้เรายังสามารถเติบโตได้ในบางส่วนนะครับผมให้ ยี่สิบ บาทนะครับอีก สิบห้า บาทเนี่ยสองส่วนก็จะลงในกลุ่มที่เป็น Developed Market กับ Emerging Market นะครับลองเลือกดู Developed Market ผมว่าคงไม่พ้นยุโรปญี่ปุ่นแล้วก็สหรัฐนะครับลองเลือกดูว่าเราชอบอันไหนหรือจะกระจายทั้งกลุ่มที่เป็น ดี เอ็ม เลยก็ได้ Emerging Market นี่ผมคิดว่าจีนน่าจะเป็นตัวหลักนะครับเพราะว่าลงมาในระดับ valuation ที่น่าสนใจมากๆนะครับเมื่อเทียบกับ ยู เอส นะครับถ้าเราเชื่อว่าการเติบโตมันจะยังคงมีอยู่การ hard landing อาจจะไม่เกิดขึ้นเนี่ยการลงทุนในหุ้นจีนในกลุ่มที่เป็น อี เอ็ม ก็น่าจะทำได้หรือท่านจะเลือกเป็น อี เอ็ม Index เลยก็ได้นะครับกระจายไปในกลุ่ม Emerging Market ทั้งหมดก็น่าสนใจนะครับสามส่วนรวมกันประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกยี่สิบ บาทผมให้เป็น thematic ตามที่เราเชื่อนะครับคือทั้งพอร์ตร้อยบาทเนี่ยผมขอให้ยี่สิบ บาทท่านเป็นคนเลือกเองว่าท่านเชื่อในแนวโน้มอุตสาหกรรมไหนนะครับเน้นที่ตัว growth เป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็น Tech Sector เนาะเป็น Healthcare นะครับหรือจะเป็นกลุ่มที่เป็นสินค้าแบรนด์เนมนะครับเป็น Luxury เป็น global brand อย่างนี้ก็ได้นะครับคือเป็นเลือกในกลุ่มที่เราลองเจาะดูว่าเราอยู่ในกลุ่มไหนเราอ่านข้อมูลแล้วเราเชื่อในกองทุนนโยบายแบบไหนนะครับลองเลือกดูสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งหมดก็จะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นนะครับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็นสองส่วนครับสิบห้ากับสิบห้าเนาะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเชื่อว่าลงใน Infrastructure นะครับที่สอดคล้องกับการลงทุนในรูปแบบใหม่ๆนะครับหรือท่านที่ยังรับความเสี่ยงไม่ได้มองว่ามันยังไม่น่าจะเกิดขึ้นอาจจะใช้เป็นอสังหาริมทรัพย์ที่เป็น global แทนก็ได้นะครับอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมขอเป็น high yield bond เนาะจะเป็น China จะเป็น government bond จะเป็น high yield bond ใน ยู เอส ก็ได้นะครับหรือท่านที่แบบเอ้ยไม่อยากไปลงทุนในตราสารหนี้เลยจะถือเป็น cash หรือ commodity ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นสรุป หนึ่งร้อย บาทนะครับมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหุ้นเนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น global index อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ develop market สิบห้าเปอร์เซ็นต์ emerging นะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลือกเป็นสองธีมก็ได้นะอย่างละ สิบ สิบ ลองเลือก sector ที่ท่านชอบกลุ่มอุตสาหกรรมที่ท่านคิดว่าจะเติบโตนะครับส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นสินทรัพย์อื่นๆเนาะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ infrastructure หรืออสังหาริมทรัพย์นะครับอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น high yield bond หรือ commodity นะครับ cash ไม่น่าจะต้องถือตอนนี้นะครับหรือว่า investment grade bond นี่เอออย่าถือเลยดีกว่านะครับดอกเบี้ยมันต่ำแล้วก็แนวโน้มดอกเบี้ยขาขึ้นตัวดอกเบี้ยที่ให้มาน้อยมากๆบน investment grade หรือ government bond เนี่ยอาจจะไม่เพียงพอกับการ mark to market loss ของดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพอร์ตตรงนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้กลางถึงสูงนะครับลองเลือกดูว่าส่วนไหนมันสอดคล้องกับพอร์ตที่ท่านมีอยู่แล้วนะครับก็ลองปรับกันดูได้นะครับอันนี้เป็นมุมมองที่ผมเอาไว้ตรวจการบ้านตัวเองในช่วงสิ้นปีหน้าเหมือนกันว่าเราสามารถจะวิเคราะห์พอร์ตได้ถูกหรือเปล่านะครับไว้เรามาตรวจการบ้านครับส่วนสุดท้ายเป็นเรื่องของ mindset เนาะการลงทุนในปีหน้าผมเชื่อว่าต้อง ย้ำไว้เลยนะฮะว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยสำหรับท่านที่อาจจะเพิ่งเข้ามาลงทุนได้ปีถึงสองปีเนี่ยการลงทุนในหุ้นมันมีขาดทุนนะครับแต่มันเป็นมีปีที่ตัวเลขเป็นลบทั้งโลกก็มีนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมีวิกฤตก็ได้มันจะด้วย valuation มันจะด้วยข่าวที่เกิดขึ้นภายในระหว่างปีมันจะเกิดความผันผวนยังไงก็ตามเนี่ยในหุ้นนะครับมันมีโอกาสที่จะติดลบได้ทั้งปีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำได้ก็คือว่าเราก็วิเคราะห์ไปข้างหน้าแล้วปรับพอร์ตรับความเสี่ยงมันให้ได้อาจจะมีบางส่วนถ้าเกิด valuation มันตึงไปแล้วอาจจะมีบางส่วนกันไว้เป็น cash กันไว้เป็นตราสารหนี้เพื่อที่จะรอเข้าซื้อในระดับที่สูงขึ้นก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องซื้อทั้งพอร์ตในตั้งแต่ต้นปีหรือไม่จำเป็นต้องปรับเข้าสู่ความเสี่ยงตั้งแต่ต้นปีก็ได้นะครับเรารอดูจังหวะอย่างน้อยเราซื้อกลุ่มสินทรัพย์เสี่ยงก็คือหุ้นเนาะในกลุ่มที่เป็นความเสี่ยงต่ำก่อนก็ได้เช่น Index Global อย่างนี้เป็นต้นนะครับนอกจากในปีใดๆมันจะขาดทุนได้แล้วเนี่ยสิ่งที่จะช่วยให้ท่านสามารถประสบความสำเร็จในการลงทุนได้ก็คือเวลาที่อยู่ในตลาดนะครับคือยิ่งอยู่นานอย่างที่ทราบกันดีว่า เอ่อ เจ พี Morgan ก็ทำสถิติชัดเจนนะครับว่ายิ่งอยู่ในตลาดนานโอกาสขาดทุนจะน้อยลงเรื่อยๆนะครับถึงขาดทุนก็ขาดทุนไม่มากเท่ากับลงแล้วเลิกในแต่ละปีนะครับลงแล้วเลิกลงแล้วเลิกอย่างนี้ขาดทุนแล้ว cut loss ขาดทุนแล้ว cut loss นะครับการลงทุนในกองทุนเนี่ยถือว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงระดับหนึ่งแล้วเพราะว่าผู้จัดการกองทุนเขาก็ไปเลือกหุ้นที่สอดคล้องกับนโยบายในแต่ละกองที่เราเลือกให้นะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราดูว่า asset allocation สัดส่วนการลงทุนความเสี่ยงแล้วก็ผลตอบแทนที่เราจะได้เนี่ยมันสอดคล้องกับเป้าหมายของเราหรือเปล่านะครับที่เหลือปล่อยให้ผู้จัดการกองทุนที่เราอุตส่าห์จ่ายค่าฟรีเข้าไปแล้วเนี่ยให้เขาทำหน้าที่ตรงนั้นนะครับถ้านโยบายมันเปลี่ยนหรือว่าเรามองแล้วว่าแนวโน้มอันนั้นไม่เกิดขึ้นค่อยเปลี่ยนกองทุนก็ไม่สายนะครับการลงทุนเนี่ยจะหวังรวยแบบสามเดือนหกเดือนปีนึงเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ยากโดยเฉพาะในภาวะปัจจุบันนะครับที่เราอยู่ในระดับ valuation ที่ค่อนข้างสูงแล้วก็มีเรื่องของ scenario ความเสี่ยงอยู่ข้างหน้าค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าปรับ mindset ได้การลงทุนหวังรวยแบบภายในปีเนี่ยผมว่าเอาออกไปนะครับการลงทุนเราควรจะคาดหวังประมาณ สามถึงห้า ปีเป็นต้นไปให้เงินมันเติบโตไปในขณะที่เราก็เอาเวลาไปทำในสิ่งที่เราชอบในสิ่งที่เรามี passion นะครับคือไม่ต้องไปหวังรวยการลงทุนมากนอกจากท่านจะมีเงินเยอะเป็นถุงเป็นถังจริงๆเนี่ยอันนี้ก็เก็งกำไรก็ได้กำไรกันไปก็ไม่ว่ากันแต่ถ้าท่านเป็นปุถุชนคนธรรมดานะครับที่มีภาระที่ต้องรับผิดชอบนะครับในขณะที่อยากให้เงินมันเติบโตไปด้วยเนี่ยการลงทุนจัดพอร์ตผ่านกองทุนรวมผ่าน อี ที เอฟ ก็เป็นทางเลือกที่ดีครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจดหมายส่งท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับหวังว่าปีหน้าเราจะติดตามกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนว่าช่อง Phongthorn TV ก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆมานำเสนอนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการสดที่สัญญากันไว้เนี่ยมาแน่นอนนะครับรับรองว่าเราจะได้พูดคุยกันแบบเป็นกันเองนะครับแลกเปลี่ยนตอบคำถามกันนะครับรูปแบบรายการจะเป็นไงรอติดตามนะครับสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามมาอย่างตลอดต่อเนื่องนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นกดไลค์กด Subscribe นะครับหรือคอมเมนต์คุยกันเนี่ยอันนี้ผมรู้สึกขอบคุณมากๆรวมถึงกลุ่มที่เป็น elite เลยนะกลุ่มที่เป็นผู้สนับสนุนนะครับ Angel Supporter นะครับที่ท่านแบบใช้ใจล้วนๆในการสนับสนุนช่องนี้จะเน้นทำคอนเทนต์ให้ท่านสามารถนำไปใช้ได้เป็นประโยชน์สูงสุดในฐานะนักลงทุนด้วยกันนะครับ ปีหน้านะครับขอให้ท่านโชคดีและประสบความสำเร็จกับการลงทุนนะครับปิดเขียวไปด้วยกันร่ำรวยเงินทองนะครับเจอกันสวัสดีครับ